สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมมีข้อมูล แปลกใหม่สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการปลูกทุเรียนนะครับ สำหรับทุเรียนต้นนี้ก็เป็นทุเรียนสาวครับ ก็ซ้อมติดลูกมาเป็นปีที่2นะครับ ตอนนี้เพื่อนๆคงจำได้นะครับที่อยู่ ข้างบ้านนะครับ ก็ ต้นนี้ไม่ได้โฉบสารนะครับ ไม่ได้กระตุ้นอะไรทั้งนั้นนะครับ ปล่อยตามธรรมชาตินะครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงกักน้ำเอาดอกนะครับ เดี๋ยวผมจะดูนะครับนี่คือไฮไลท์ของคลิปนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่า ใบทุเรียน สวยมากครับ แต่ ใบ ค่อนข้างที่จะซีดเหลืองครับ เพื่อนๆอยากรู้ไหมครับว่าใบ นี้ที่ซีดเหลืองเกิดจากสาเหตุอะไรครับ สาเหตุที่ ผมรู้นะครับก็คือ1นะครับ เกิดจาก สภาพอากาศโดยรอบนะครับในช่วงหน้าแล้งครับก็คือแสงแดดครับ อาการแบบนี้ก็เป็นอาการเริ่มแรกของอาการซันเบิร์นนะครับ คือทุเรียนต้นนี้ ได้กักน้ำเป็นเวลา 10 วันแล้วนะครับ ปกติใบก็จะเขียวเข้มสวยนะครับแต่โดนแดดเยอะก็จะซีดเหลือง ทุเรียนลักษณะนี้คือ ทุเรียนออกดอกแล้วครับ ถ้าใบซีดเหลืองแบบนี้นะครับ แต่ใบตัวนี้เขาก็จะ ไม่ร่วงหล่นนะครับเพราะว่าเป็นใบหลักของเขาครับ สาเหตุที่ได้ซีดเหลืองก็คือปลายรากของเขามีอาการขาดน้ำนะครับคือเรากระตุ้นความเครียดของเขานะครับโดยการกักน้ำแล้วก็ โดยอากาศแห้งแล้งลมแรงนะครับทำให้ใบซีดเหลืองแบบนี้ครับ ไม่ต้องตกใจนะครับผู้ที่ทำทุเรียนใหม่หรือว่าทุเรียนสาวออกลูกเป็นปีแรกนะครับไม่ต้องตกใจครับ ใบเขาจะซีดแบบนี้นะครับ เดี๋ยว เมื่อดอกเขามาเต็มนะครับเราก็จะ ให้น้ำ ให้ถึงปลายรากให้น้ำของเขาเต็มที่นะครับแล้วก็เขาจะดีขึ้นนะครับบวกด้วยการใช้ แมกนีเซียมนะครับแล้วก็ธาตุอาหารรวมฉีดพ่น ที่ใบนะครับ เขาก็จะกลับมาเขียวเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับว่าเขาออกดอกจริงหรือไม่นะครับกิ่งนี้นะครับที่มีใบซีดเหลืองรุนแรงนะครับไปดูครับ นะครับ ตอนนี้มันเป็นตอนเที่ยงนะครับแสงก็ เยอะพอสมควรครับเลยทำให้เห็นดอกยากพอสมควรครับ เห็นไหมครับ โอ้โหเห็นยากมากครับ แสงแดดมันจัดนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ครับคือดอกของเขานะครับ ก็ ออกมาค่อนข้าง เยอะแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ต้นไหนซีด ใบซีดเหลืองนะครับ แล้วก็ บวกด้วยกับการกักน้ำหรือว่าการกระตุ้นต่างๆนะครับถ้าใบซีดเหลืองเมื่อไหร่นะครับ ก็คือ เขาได้ออกดอกแล้วครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ นำความรู้เล็กๆน้อยๆแล้วก็เป็นความรู้ที่หลายๆท่านอาจไม่รู้นะครับแล้วก็ หลายๆท่านอาจจะไม่เคยพบเห็นครับ มีอะไรก็ผมก็จะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆผู้ชื่นชอบในการปลูกทุเรียน ในคลิปต่อไปครับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกการรับชมครับสวัสดีครับ